ช่วงนี้มีแต่น้องๆบอกให้ทำคลิปแพ็กการ์ดเยอะๆหน่อยได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะลงให้แบบรัวๆเลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สั่งการ์ดร้านพิงค์เนี่ยจะได้สิ่งนี้ไปค่ะ นั่นก็คือ masking tape นะสำหรับใครที่ได้ masking tape อันนี้ไปนะคะ บอกเลยว่าลายน่ารักทุกอันเลยค่ะ เอาไว้ตกแต่ง journal นะคะส่วนการ์ดที่พิงค์ขายได้วันนี้จะเป็นการ์ดเนเล่ของน้องพีมนะคะ
ส่วน
พิงค์ขายเป็นคู่นะ แต่ว่าตอนนี้หมดเกลี้ยงทุกลายเลย ไม่ต้องทักมานะของแถมที่ได้ต่อไปก็จะเป็นการ์ดซันสุค่ะ
ของ
เอาไปเลย 3 ใบ จากนั้นพิงก็จะมาเช็คตำหนิของการ์ดเนเล่นะทุกคนรู้ไหมคะ
ทุก
ตอนที่พิงแพ็กการ์ดเนี่ยพิงชอบขั้นตอนไหนมากที่สุด พิงชอบขั้นตอนนี้ที่สุดเลยค่ะ เวลาที่ลอกแผ่นฟิล์มตรงนี้ออกต่อกันที่ของแถมถัดไปเลยค่ะ
ไป
ของแถมเนี่ยก็จะเป็นพวกเหล่าสติกเกอร์น่ารักนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ลายของน้องพิมพ์ค่ะใครที่ชอบดูคลิปแพ็กการ์ดแบบนี้นะคะ
ใคร
ฝากกดหัวใจเป็นกำลังใจให้พิงคนละดวงด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปแพ็กการ์ดออกมาให้ดูเยอะๆสำหรับใครที่ซื้อการ์ดร้านพิงนะคะ
สับ
ของแถมเนี่ยพิถีพิถันมากเลยค่ะ เลือกแบบดีให้ทุกชิ้นเลยของแถมร้านพิงไม่ได้มีแค่เครื่องเขียนอย่างเดียวนะคะ
และ
ยังมีอันนี้ด้วยค่ะ พวงกุญแจแมงกะพรุนที่ทุกคนอยากได้ อันนี้ก็คือทำเองเลยนะ แล้วก็จะมีเยลลี่ซันสุด้วยค่ะต่อไปก็จะเป็นของแถมที่พิงห่วงมากที่สุดค่ะ
ต่อ
ก็คือกระดาษ memo จากเกาหลี จะบอกว่ากระดาษพวกนี้เนี่ยเขาไม่มีขายแล้วนะคะ ทุกคนเป็นของสะสมส่วนตัวล้วนๆเลยก็เป็นคนสุดท้ายแล้วนะคะ
และ
ที่ได้ของแถมเป็นกระดาษ memo ไปค่ะ ต่อไปนี้ใครสั่งการ์ดก็คือจะไม่ได้อันนี้แล้วนะของที่ลูกค้าซื้อก็จะเป็นการ์ดเนเล่นะคะ
ของ
ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นของแถมทั้งหมดเลยค่ะ